อ๋อ
สวัสดีปู่ค่ะ
ครับผม
จั่งใดน้อบ่สำบายเซาแล้วบ่ปู่
ไข้แด่แล้วครับผม ขี้มูกแตกเลยนะ หนาวหลาย
อากาศเปลี่ยนเนาะค่ะ
แม่นครับ หนาวขึ้นมาก็เปียกบ่ญ้อนมื้อเช้านี่
เออ
ทางจ้าจ้าลงมาโอ้
อย่าว่าลงไปทางใต้เด้อปู่
แม่นครับ
โอ๊ยก็บ่เปียกเบิดบ่
ขึ้นมาเปียกเบิดจั่งวะ นั่งอยู่หั้นก็ไคแด่มันมีผ้าสแลม
อืม
อั่น ผ้าสีฟ้าเราอยู่
ครับ
อ่า คันบ่มีผ้านี่ฮ้วยพอแรงตั่ว แต่ว่าหนาวจักคือหยังจั่งวะ ทั้งหนาวทั้งเย็น ก็
อันนี้ อันนี้คืออะไรปู่
อันใดครับ
ลูกแก้วครับ
ก็อยู่นี่แต่พัดใดนี่ล่ะครับ
ว่าอุ๊ย
ครับ
สวยแท้ละปู่ ไหนขอยกดู
อิหยัง
ครับ
หน่อยครับปู่
อ้าวบ่เห็นลูกแก้วปู่จัก
ยกมือครับ
อืม
เทื่อ
อยู่นี่ตั้งอยู่นี่นี่นี่
ปู่ยกให้ดูหน่อยครับ
อืม
ครับ
ป๊าด
หน่วยบักใหญ่พี่น้องมาตั้งโดน
ไหนยก ยกหน่อยครับปู่
ครับ
โอ้
เอาขอถ่ายรูปแหน่ปู่บัดนี้ เอาคือสีงามแท้ปู่
อืม สีงามนะครับปู่
ครับ แต่ แต่กี้แต่สมัยเริ่ม อั่น นั่งสมาธิทีแรกนะครับ
ครับ
สิตั้ง หาแนวมาตั้งไว้เสมอตาเราเนี่ย
เออ
อืม
ฝั่งนี้ก็สิไต่เทียนไว้ฝั่งนี้ ครับ
เห็นเลขเหรอครับปู่
อืม
นั่ง เอิ้นว่านั่งรวม รวมสมาธิเพื่อ เพื่อสิรวมให้สมาธิเข้าบ่ให้มันคิดไปแนวอื่นแหมครับ
อืม
พยายามรวมรวมจิตเพื่อที่นั่งสมาธิเพื่อที่เข้าสมาธิน่ะนะครับ
อ๋อ ครับ
เรียกว่าการรวมจิตก็เนี่ย เทียนตั้งไว้ฝั่งนี้
อื
มันก็สิเห็นเป็นแสงเทียนวุบวับวับ
ม
สรุปมันก็สิเป็นภาพนั้นภาพนี้ตามจินตนาการเราเว่อร์เว่อร์นั่นล่ะ
ครับ
<laughs> คันสิว่าเราเห็นเพิ่น เพิ่นก็สิว่าเราเป็นหลายนะครับ ครับ ก็ต้องว่า
เออ
ต้องว่าตามจินตนาการเรา แต่แต่
ปู่ ส่องเข้าไปเห็นเลขไหมครับปู่?
ฮ้วย นะตัวนี้ก็
นั่นเห็นไหม จินตนาการแล้วแล้วทีนี้
ครับจินตนาการเริ่มมาเดะ คันยามมื้อคืนเรานั่งตั้งแม่นบ่ครับ เราเราตัดขวดบ่
อา
เจาะขวดรูฝั่งนี้ปั๊บก็ตั้งเทียนไว้
ครับ
นี่มาตั้งใส่มันก็สิ เราแนมเสียมันก็สิเป็นสีส้มส้มล่ะ
เออ
พอแนมไปแนมมาสมองเรามันบ่มีแนวคิดเดะครับ คิดแนวเดียวเดะ
อา คิด
คิดนำเปลวไฟฝั่งทางพู้นเดะ
อา
มันก็เซาฟุ้งซ่าน คำว่าเซาฟุ้งซ่านมันกลับกลายบ่มีความ ความอยากนะครับ เหลืออยากอยากเดียว
ครับผม
ที่เป็นอยากบ่
อืม
ที่เป็นอยากที่บ่มีการสานต่อ หรือคำว่าเป็นอยากอยากเดียวที่บ่บังเบียดผู้ใดนะครับเขาเรียกว่าการรวมจิต
ครับ
ครับ มันเป็นจั่งซั้น
อืม
รวมเข้าเพื่อที่หยัง ที่เพื่ออยากเบิ่งแสงเทียนฝั่งทางนี้มันเป็นจั่งใดเดะครับ
ครับ
เบิ่งไปเบิ่งมามันก็เกิดภาพวิบวับวิบวับไปตั่วบาดนี้ตามจินตนาการเรานั่นล่ะ
อา เป็นตัวเลขเลยเหรอครับปู่
บ่ว่าแต่เป็นตัวเลขเห็นซุอย่างแหล้ว ครับ มันถึงมันลายตาก็บ่จักว่าเบิ่งโดน
เออ
ห่าคนเอิ้นว่าเพ่งกระแสจิต เพ่งเทียนไปซั้นล่ะ แต่คนเอิ้นบ่คือกันครับผม
โอ
แต่ว่าสำหรับผ้มนี่คือผมเอิ้นว่าการรวมจิตนะครับ
การรวมจิต
ครับ การรวมจิตโดยที่ว่าเอาสายตาเรานี่ล่ะเบิ่งตัวนี้
ครับ
เพื่อที่สิหยุดความคิดที่ว่ามันคิดจินตนาการไปต่างต่างนานารอบโลกนะครับ ดึงมันกลับคืนมาให้มันอยู่
อืม
มาอยู่ในจุดนี้จุดเดียว ครับ เพื่อที่สิให้ปลดคำว่าความอยาก หรือคำว่าอยากที่บังเบียดผู้อื่น
อืม
หรืออยากที่มันก่อเกิดกิเลสนะครับ
ครับ
ค่ะ
มันสิหยุดลง เหลืออยากอยากเดียว อยาก อยากจั่งซี้มันบ่บังเบียดผู้ใดเดะครับ
อา
อืม
ครับ อยากเนี่ย เพื่ออยากหยัง อยากเห็นแสงเทียนฝั่งนั้นมันสิเป็นรูปแบบใดซั้นเดะ
ครับ
ครับ เปลวเทียนสิติ่งไปทางใด มันเป็นอยากที่สานต่อบ่ได้ แล้วมันเป็นอยากที่บ่มีกิเลส แล้วมันเป็นอยากที่บ่บังเบียดผู้ใด มันเลยกลายเป็นการรวมจิตครับเนี่ย
อื
อืม ถ้าอยากนี่ก็อยากเห็นเลขแหละครับปู่
ครับช่วงช่วงแรกๆก็บ่ทันได้อยากเห็นเลยครับได้เห็นแต่เปลวเทียนนั่นล่ะ
อืม
บ่ได้บ่ได้ใช้โดนแล้ว เพราะว่า
อ๋อ
ตั้งไว้ในนี้นี่
อืม
ครับ
ครับ เพราะว่าเริ่มเฮ็ดแต่
เพิ่งเห็นเพิ่งเห็นครับปู่
ครับเฮ็ดแต่ทีแรกเริ่มเฮ็ดทีแรกการรวมจิตเข้าสมาธินั่นล่ะครับผมตัวนี้
โอ
อืม
้
เพื่อฝึกฝนเจ้าของนั่นล่ะ
ครับ
ครับเป็นจั่งซั้นลองเบิ่งหลายรูปแบบแล้วคันเราสินั่งโดยที่ว่าเราบ่มีตัวนี้เบิ่งนี่มันมันดึงเจ้าของบ่อยู่ครับ นั่งลงไปปั๊บฮ้วยเรือนแล้วเจ็ดหลังแปดหลังพู้นแหล้ว
อืม
ความคิดเดะมันหยุดบ่อยู่เดะ
อืม
อ๋อ
ครับ
อืม
จินตนาการ
คือคนเรานี่นั่งที่สิอดคิดนี่น้อยแล้วที่สิอดคิดได้
ครับ
ในหัวเรานี่
อืม
ห่าคนว่านั่งไปปั๊บสามารถที่หยุดความคิดได้โลดนี่พวกผมเถียงครับ หยุดบ่ได้หยุด
อืม
อืม
ยากอีหลีเด้อ
แม่น โอ๊ย สั่วสิ อั่น หยุดแล้วลอยไปเรื่อยล่ะ
แม่นครับคันเราได้คิดเรื่อืงใดเรื่องหนึ่งในหัวแล้วยาว
อ ม
คันเราคิดแล้วซั้นแล้วปั๊บมันยาวไปเรื่อยมันก็เอิ้นว่ารวมจิตรวมสมาธิบ่เข้ามันก็เข้าสมาธิบ่ได้ครับรวมจิตบ่ได้ก็นั่งสมาธิบ่ได้เข้าสมาธิบ่ถึงคือกัน
ครับ
เขาเอิ้นว่านั่งไสยศาสตร์สำหรับผม
อืม
อืม
คันรวมจิตเข้าบ่ได้เอิ้นว่านั่งไสยศาสตร์เป็นเป็นหยังที่จั่งว่านั่งไสยศาสตร์นั่งลงไปก็ปวดแขนปวดขาเลยเดะมัน มันมีแต่ความอยากเดะครับมันมันเป็นแบบนั้น แต่ว่าคันเราเหลืออยากอยากเดียวหรือการรวมจิตเข้าไปแล้วปั๊บนี่มันสิเฮ็ดให้ร่างกายเรานี่เบาขึ้นเดะครับ
ครับ
เบาขึ้น
โอ
ครับมัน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 มีข้อแตกต่างอยู่บ่เชื่อผู้ใดก็ลองเฮ็ดเบิ่งก็ได้ครับ
้
บ้านอยู่บ้านมีขวดแก้วก็ได้
ครับ
ขวดแก้วเราน่ะขวดอันใสๆน่ะขวดน้ำปลาเก่าน่ะ
รวมจิตใช่ไหมครับปู่?
เขาเอิ้นว่าการรวมจิต เขาเพื่อเพื่อที่เข้าสมาธิ
โอ
ครับ เป็นจั่ง้ซั้น คือเอาง่ายง่ายปลดความอยาก ให้เหลืออยากอยากเดียว
ครับ
อยากที่บ่บังเบียดผู้ใดหรือแล้วก็เป็นอยากที่บ่เกิดกิเลสครับ มันเป็นแบบนั้นถามว่าเหลืออยากบ่ก็อยากอยู่ล่ะอยากอยากเห็นฝั่งเทียนฝั่งทางพู้นว่าทั่วไป
อืม อา
ครับเอิ้นว่าให้เหลืออยากอยากเดียว อยากที่บ่มีการสานต่อ หรืออยากที่บ่ก่อเกิดกิเลสกับผู้ใดล่ะครับเอิ้นว่ารวมจิตเพื่อที่เข้าสมาธิ
ครับผม อื
ครับเป็นจั่งซั้น
ม
เข้าสมาธิได้ปั๊บ อ่า มันก็กลับกลายเป็นเราฮอดคำว่าสุญญตา สุญญตากลายเป็นอากาศ
ครับ
ครับคำว่าอากาศปั๊บผีก็เปรียบได้ส่ำอากาศ อากาศกับอากาศมันก็สามารถที่สัมผัสกันได้เดะครับบัดนี้
ครับผม
แล้วก็เกิดที่เป็นเป็นที่ไปที่มาคำว่าเราสามารถสัมผัสสิ่งลี้ลับได้ หรือคำว่าสิ่งที่ผู้อื่นมองบ่เห็นล่ะครับ มันเป็นจุดต่อมาครับ เป็นแบบนั้น
รวมพลังจิต
รวมจิตเข้าเพื่อที่จะเข้าสมาธิ
ครับ
เข้าสมาธิเพื่อหยังเพื่อที่สิให้เราฮอดคำว่าเป็นอากาศคือกับผี หรือคำว่าไร้คำว่าความอยาก หรือคำว่าไร้ด้วยคำว่ากิเลส
อืม
เราก็สิเปรียบได้ส่ำอากาศ หรือคำว่าสุญญตามันก็สามารถสัมผัสผีได้ หรือเราอาจสิ
อืม
เฮ็ดให้เราได้เห็นผีได้ครับนี่
เห็นผีได้เลย
ครับนี่คือความจริงเนี่ยหลอนๆเลยเดะนี่
โอ
อืม
อธิบายฟังให้แบบละเอียดเลยเดะนี่ครับเนี่ย
้
อืม
ครับมันเป็นจั่งซั้นบ่เชื่อเอาไปลองเฮ็ดเบิ่งก็ได้
ค่ะ
ไปเพ่ง อย่างงี้เหรอครับ?
ครับนั่งแล้วเพ่งมันเลย
บ่อยากเห็นปานใดล่ะ
เห็นผีเลย
คือเราเบิ่งเราพยายามเบิ่งแสงเทียนฝั่งทางข้างนี่
ปู่
อา
ครับ
บ่อยากเห็นปานใด
เราเราพยายามเบิ่งไปเรื่อยเรื่อยจนเราในสมองเรานี่เหลือแต่อยากเห็นแต่เทียนเนี่ยอย่างเดียว อ่าบ่ได้เหลือบ่ได้บ่ได้คิดไปแนวนั้นบ่ได้คิดไปแนวนี้เหลือคิดคิดเดียวนะครับเนี่ยเอาความคิดเดียว
ครับ อืม
คำว่าสัมผัสที่ตามมาที่ดอก มันสิบ่อาจสิบ่ได้เห็นอยู่ในนี้ครับ
ครับ
หูเราอาจสิได้ยินกลิ่นอาจสิมา ครับ
อืม ถ้าเราได้สมาธิ
ครับคันเราเข้าฮอดคำว่ารวมจิตได้ อ่า รวมจิตได้สิกลายเป็นสมาธิเด้อครับ
อื ม ครับผม
เป็นลักษณะนั้น อาจสิได้ยินหรือ หรือเห็นพอวิบวับซะก่อน หรือคำว่าอาจสิถูกกลิ่นก็ได้
ครับ
หรืออาจสิสัมผัสทางผิวหนัง คือคำว่าสัมผัสสิ่งบ่มีตัวตนนี่มันสัมผัสได้อยู่สี่อย่าง สี่สัมผัสเรานี่ล่ะครับ คือหนึ่งทางผิวหนังก็แม่น ตาก็แม่น หูได้ยินก็แม่น ดังถูกกลิ่นก็แม่นว่าซั้นไปครับ สี่อย่างเท่านั้น ในการสัมผัสคำว่าผี หรือคำว่าสิ่งบ่มีตัวตนที่คนย้านกันส่วนหลายนี่แหละ
อืม
แม้คักเด็กน้อยแฮ่งย้านหลายแต่ถามว่าเห็นเคยเห็นแต่บ่รู้แต่ย้านหลาย
ครับ
เพราะว่าผู้ใหญ่ตั๋วเดะ
ครับ
ครับ มันเป็นแบบนั้น
อ๋อ โอ้โฮ นี่คือ
ครับบ่ได้ใช้โดนแล้วหลายเป็นสิบปีแล้ว
อ๋อ ครับผม แล้วทีนี้จะมาถามแนวทางแล้วครับปู่
ครับ
ค่ะ FC ให้ตามคือเก่า
ครับแนวทางที่
อา
ล่ะค่ะปู่
โอ้ยก็ลองเบิ่งนะครับ ลองลองเสี่ยงเบิ่งคือว่านั่นล่ะ
ค่ะ
อืม
ครับก็ได้มาเนี่ย520ครับผม
ห้าสองศูนย์
520
ครับผม
มาจากไหนครับปู่ 520 เนี่ยครับ
อันนี้ปู่หลังลายเลาให้มาครับเนี่ย
ปู่หลังลาย
หือ
ครับ ปู่หลังลายปู่เลาอยู่ดอนปู่ที่ผมไปหาเลาดู๋ดู๋นี่แหละ
อื
ครับ กับ 55ของเรา
ม ห้าห้า
ปู่หลังลาย มาใหม่เหรอครับปู่มเพิ่งเพิ่งเพิ่งเคยได้ยิน
เลาบ่เลาอยู่หั้นแต่ปานใดครับเลาอยู่หั้น
ปู่ปู่อยู่ดอน
ครับเลาสิเป็นผู้เฝ้า
แต่ว่ายังไม่เคยออกทางช่องเนาะ
ปู่หลังลาย
บ่ครับ
เสือหรือว่าอะไรครับ ปู่หลังลาย
หลังลายญ้อนสิก้านบักยม เลามึนหลายแต่กี้
อืม อ
ถึกถึกืฟาดบ่ปู
ม
ถูกฟาดจนหลังลาย
ฟาดเป็นหลังลาย
คิดว่าใส่ผ้าลายเสือหลังลาย
ครับบ่
เออ
เลย
บ่เดะ บ่ บ่แม่นมียันต์พอตัวเดะ
โอ๊ย ผมก็นึกว่าเป็นลายเสือลายพาดกลอน
บ่ครับ
อย่างเงี้ย
ลายก้านบักยม
รายการของเรา
เลามึนหลาย
บัดนี้ย่าพงไพรบ่ให้บ่
อืม
โอ้ย แม่นเลามาเลยครับ
ปู่
มาแล้วเดะ
โอ
มาแล้วเหรอครั้บ?
คืออยู่ค่ะบัดนี้
แม่นครับ
อา
ให้เลาว่าเอาไปลองเบิ่งเด้อว่าซั้น แม่อยากได้เรือนหลังใหม่ เรือนหลังนี้เริ่มอยากเย็นแล้วเลาว่า
โอ้ อยากได้หลังใหม่เอาหลังใหญ่กว่าเก่า
ครับเลา เลาให้มาสิบสามสิบสี่ครับผม
สิบสาม
13 14
สิบสี่
ครับ
ย่าพงไพรให้มา 13 14
ครับ เลาว่า
อืม เลขงาม
ไอ้ อะไรนะ ปู่หลังลายให้มา 520 กับ
อา
55 เหรอครับ?
ครับผม
ค่ะ
เป็นจั่งซั้น
อืมแล้วปู่จันทร์นะครับ ปู่จันทร์ให้ไหมงวดนี้?
เลาบ่ เลาบ่โมโหครับงวดนี้
โอ้ ปู่จันทร์ไม่มานะครับ
ครับ ถ้าผู้หลังลายเลามาแทน
อื
อื
ครับ
ม
ม
ถึงขึ้น
น้อยอยู่เดะที่เลาสิบอก
บัดนี้
ส่วนหลายบ่ค่อยบอก
สิบสามนี่เป็นสิบแปดได้บ่ปู่
ก็เป็นไปได้คือกันครับผม
เนาะ
กันไว้เลยครับผม
กันเนาะตัวกัน
กันพลาดเลย
เผื่อสอดเนาะ
ครับ กันไปเลย
หาซื้อแม่ไหมล่ะ 8 เนี่ย
<laughs> ติดไปได้ยากเดะติ
อืม
ได้มาแบบนี้เด้ต้องกันไว้ก่อนเนาะปู่เนาะ
ครับ
ครับกันไว้โลด
ได้ส่ำนี้แม่นบ่ค่ะงวดนี้
เท่านี้ครับผม เท่านี้เลย
อื ม ปู่
อาโชว์ให้ดูหน่อยครับ
ได้ส่ำนี้ก็โชว์ส่ำนี้ล่ะค่ะไม่หลายนะคะ
อืม
ครับผม เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อ
ซื้อง่ายเนาะค่ะ
ไหนนะ
ห้าสองศูนย์ ห้าห้า หนึ่งสาม หนึ่งสี่ตัวกันหนึ่งแปดนะคะ
ครับ
ครับ
ปู่หลังลาย
ปู่หลังลาย
ครับ
อื ม
คือ ถือก้านบักยมจนหลังลายว่าซั้น
ครับ แล้วเลาเป็นเณรพู้นเลาว่า
อื
โอ
อ่า
้
ม
เลามึน
เป็นภูมิอยู่ในดอนกำ
แม่นครับผม ผู้ที่เลาเที่ยวสอนซุมหมู่นี้ล่ะนี่จั่งซี้ล่ะครับ
อ๋อ สอนปู่ใช่ไหมครับนี่?
แม่นครับ ผู้ที่เลาให้มานี่ล่ะ
อืม
แต่ว่า
อืม
ปู่ไปไปนั่งได้
อย่าอย่าอย่า
อั่น อยู่ในดอนกำเลยบ่ค่ะ
อันนี้
อักขระยันต์
คือได้จากเต่าครับนี่ เต่า หลังเต่าจะเฮ็ด
อ
เต่าตัวนั้นืนี่เขาเจ้าจูบสา
ม
เขาเจ้าสิก้อยมันหนักประมาณเจ็ดโล
ปู่หันมาทางนี้หน่อย
ครับ
อัก
ครับปู่
เต่าตัวนั้นมันเจ็ดโลนี่ล่ะ
ยันต์มันสิติด
อ๋อ
ครับ
นำฝาผนังนี่
ครับ อยู่หลังเต่าน่ะกากสามีแต่แนวเดียวผมแกะออกจากหลังเต่าเดะนี่
โอ้
อ้อ
คือได้วาดลวดลายงามแท้ปู่
คือมันมันขึ้นมาแต่ละช่องครับผม
อ่าเลื่อนไปเลยครับ
หลังเต่ามันถึง ถึงว่ามันสิมีสิบสามช่องเดะ
อา
สิบสองช่องสิบสามรวมกรอบนะครับ รวมกรอบมันน่ะ
อืม
แต่ละช่องแต่ละช่องก็สิมียันต์แบบนี้แหละ มัน คือมัน ผม ผมจินตนาการนี่มันมีกี่เฮ็ดเดะ
อืม
คันแม่นโทรศัพท์เครื่องเก่าอยู่สิเอาให้เบิ่งซั้นเดะ
อืม
เพราะว่าถ่ายไว้อยู่ในเครื่องเก่า
แสดงว่า อั่น
ครับ
ปู่หลังลายเพิ่นให้
ครับ
เพิ่นเขียนใส่หลังเต่าไว้ ปู่ก็เลยไปได้ออกมา
แม่นครับ แกะมาทีละช่องทีละช่อง ของ ของหลังเต่ามันสิเป็นตาเดะเป็นตาเป็นช่อง
อื
อืม
เป็นช่องครับ
มค่ะ
เอาลงก่อนก็ได้ครับปู่
ครับผม
งามเนาะค่ะปู่ อักขระ
โอ้ยอั่น
อืม
ยันต์
แผ่นใหญ่มันน่ะ
ป๊าด เห็นเป็นคักเป็นแน่หลังเต่าพี่น้องเบิ่งแหน่
ครับเขาเจ้าบูชาไปแล้วสองแผ่น แ
อืม
อ้อ
ผ่นแผ่นเท่อนี่
ครับ
เนี่ย
เขียนยันต์ครบหมดเลย
อันนี้คือ เราไม่ได้เรียนมา คือ
เบิ่งปู่เขียน
บ่ได้เรียนเลยล่ะครับบ่ได้เรียน
ท่านท่านก็มาบอกเราแบบนี้เลยโอ
ยันต์
แม่นครับ
้
ใจเฮียนว่าทั่วไป
ครับ อืม อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ในห้องยังบ่แผ่นนี้แกะบ่ได้แม่นบ่
นะครับ
อือ แกะบ่ออก
อืม
ถ้ามันแก่ก็สิแม่นแผ่น
ครับ ก็เป็นแนวทางนะครับเนาะ
โอ้ งาม.